สวัสดีค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับ Ed Wood Farm ซึ่งวันนี้นะคะอีทก็ได้ออกมาปลูกต้นให้กับโรงแรมไอซาน่านะคะของเฮียเฟือง ซึ่งเฮียเฟืองก็ให้อนุบาลฝากเลี้ยงนะคะ ที่นี่นะคะระบบน้ำสุดยอดมากนะคะเฮียเฟืองทำระบบน้ำแบบลอยฟ้าเลยนะคะ ที่เห็นเนี่ยนะคะ คือป้องกันการตัดหญ้า นะคะ ตัดหญ้าแล้วโดนสาย สายจะพังจะอะไรพวกนี้นะคะ ป้องกันไว้หมดเลยนะคะ ก็คือเดินระบบน้ำได้ อย่างสวยงามและแปลกตา ไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำนะคะ มีของเฮียเฟืองนี่แหละ นะนอกจากอินทผลัมแล้วนะคะ ยังจะมีมะพร้าวน้ำหอม เมื่อกี้กินไปลูกหนึ่งนะคะ ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว ทั้งน้ำทั้งเนื้อขูดกินหมดเลยนะคะ มี มะพร้าวน้ำหอม มีมังคุด มีส้มโอ มีทั้งแม้กระทั่งต้นมะฮอกกานีนะคะ ต้นกล้วยก็เรียงไป นะคะ แต่มองเห็นแล้วตรงนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม นะคะสำหรับ support ในโรงแรมนะคะ แล้วก็ตามพื้นตามร่องอะไรต่างๆพี่เฟืองก็ปลูกผักนะคะ พืชผักสวนครัว มีตะไคร้ข่า ใบมะกรูดทุกอย่างเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งซึ่งที่เฮียรอคอยก็คืออินทผลัม นะคะอินทผลัมก็ต้นสวยไม่สวยดูนะคะ เออนี่เห็นไหมคะ โคนใหญ่สวยงาม อันนี้คือ นะคะเราใช้ถุง นะคะ ใช้ถุงแค่นี้แต่ว่าเลี้ยงต้นได้ถึง สองสาม ปีนะคะ บางต้นเราเลี้ยงถึงสี่ปี แต่รอมาเอามาปลูกนะคะ ก็ใส่กระถางใหญ่ๆนะมันก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่ง ถ้าเราใส่กระถางใหญ่เนี่ยลงปีเดียวก็ได้ผล แต่มี นะคะอาจารย์ท่านผอ.พิสิทธิ์ ที่จังหวัด ศรีสะเกษ พี่เลืองรายงานว่าต้นไซส์นี้นะคะที่เราไปปลูกให้ปัจจุบันแทงจันทร์แล้วค่ะ ทีนี้สาเหตุที่ว่าต้นไซส์นี้แทงจันทร์เนี่ยจุดหนึ่งก็คือปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยทางอาจารย์ใช้ตามที่ทางเอ็ดวูดได้ มีการอบรมถ่ายทอดความรู้แลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็ทำตรงตามระบบเป๊ะนะคะ ปุ๋ย อัดแน่นมากนะคะ ทั้งปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ธาตุ เอ็น พี เค ธาตุอาหารเสริมต่างๆนะก็ทำให้ต้นไทรเนี้ยสามารถแทงจั่นได้ภายในหนึ่งปีนะคะ ลงดินได้แค่ปีกว่าๆเองนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าไปปลูกเดือนมีนา นะคะ ของปีหกสี่นะคะ เดือนมีนาของปีหกสี่มีนาปีหกห้าคือหนึ่งปี ตอนนี้คือปีหกหกก็แทงจั่นมกราก็ปีกว่าๆถูกไหมคะ ปีกว่าๆก็เหมือนของอีทเลยนะคะ ปีเจ็ดเดือนนะคะ ไซส์นี้เลี้ยงให้ดีปีเจ็ดเดือน จะมีอยู่แค่คุณชัยนะคะ ที่เลี้ยงได้ปีเดียว แล้วก็พี่ทับทิมปลูกไซส์นี้ของพี่ทับทิมก็แค่สิบสองเดือนเท่านั้นนะคะ ก็ออกผลผลิตนะคะ ถามว่าเคล็ดลับคืออะไรปุ๋ยนะคะเขากินได้เต็มที่ นะคะได้ปุ๋ยเต็มที่ได้น้ำเต็มที่นะคะได้รับการดูแลเอาใจใส่ระบบรากเรื่องเชื้อลงเชื้อราไม่เสียเขาก็จะเติบโตไปได้อย่างสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเดือนนี้เดือนมกราเป็นเดือนของการแทงจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องปุ๋ยขาดไม่ได้เลยนะคะใครสนใจนะคะปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นถุงห่อ นะคะแล้วก็ระบบยาทั้งหมดเรามีครบหมดเลยที่เกี่ยวกับอินทผลัม นะคะให้ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะช่วงนี้ใครที่อยากจะปลูกนะคะจะเข้าสู่ฤดูกาลปลูกแล้วไซส์นี้นะคะท่านไม่ต้องรออีกแล้วเมื่อก่อนรอกันสองปีสามปีเลยนะคะเพราะว่าอินทผลัมมัน ขาดตลาดนะคะทางแลบก็ไม่สามารถผลิตได้พอเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันขาดตลาดปุ๊บการรอคอยก็นานแต่ปัจจุบันไม่นานแล้วนะคะเรามีต้นไซส์นี้เลยนะคะที่เห็นนี่เลยนะคะสั่งซื้อนะคะเราสามารถส่งให้ได้นะคะส่งทางไปรษณีย์ให้ได้หรือท่านมารับเองก็ได้นะคะให้ระบุความประสงค์ของท่านที่ที่ต้องการให้เรา จะส่งให้ส่วนราคานะคะ เมื่อก่อนนะคะราคาเราขายไซส์นี้นะคะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย พิเศษตอนนี้นะคะจึงอยู่ที่ สองพันหกร้อย เท่ากับราคาฝากเลี้ยง แต่ใครที่สั่งภายในเดือนมกราคมนี้นะคะเฉพาะมกราคมนะคะถ้าเกินวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมไปแล้วถือว่าหมดโปรนะคะใครที่สั่งภายในเดือนมกราคมนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะคะเราจะแถมปุ๋ยนะคะที่จะเอาไปดูแลแล้วก็หาซื้อไม่ได้ด้วยด้วยในประเทศไทยนะคะเพราะเราสั่งนำเข้ามานะคะเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ซึ่งเป็นสูตรตรงสำหรับอินทผลัมในการเลี้ยงต้นกล้าเท่านั้นนะคะเพราะว่าทางแลบ ดี พี ดี ก็ใช้สูตรนี้เราใช้สูตรเดียวกันแล้วก็เติบโตสวยงามทำให้ต้นแข็งแรงดีนะคะสูตร ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ฟรี หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลสำหรับสิบต้นแรกนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็สั่งกันมาได้นะคะ ต้นมีไม่เยอะนะคะหรือถ้าต้นหมดแล้วก็คือหมดเลยอาจจะไม่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะถ้าต้นหมดก็คือปิด นะคะปิดการขายฝากด้วยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปลูกต้นอินทผลัมเพราะต้นอินทผลัมยังเป็นนะคะพืชเศรษฐกิจอยู่นะคะยัง เป็นที่น่าสนใจนะคะหลายๆท่านยังไม่ได้ลิ้มลองและที่สำคัญนะคะยังไม่ได้ทำการส่งออก นะคะไม่ว่าจะส่งไปประเทศใดก็ตามเพราะว่าคุณภาพยังไม่ได้นะคะเกรดในการส่ง นะคะหลายๆอย่างยังไม่ได้ทำการส่งออกนะคะเมื่อไหร่ที่มีการส่งออกปุ๊บพืชตัวนี้น่าสนใจมากเพราะเป็นพืชที่ทั่วทุกมุมโลกรู้จักนะคะอินทผลัมนะคะถ้าทำการส่งออกได้อนาคตยังก้าวไกลไปอีกมากมายนะคะเพียงแต่ผลสดนะคะเรื่องของการผลสดความยากลำบากในการส่งออกตลาดส่งออกยังไม่ได้ทำการพิจารณาตรงนี้นะคะยังไม่มีใครเป็นจุดในการเริ่มต้นนะคะส่วนตัวอิทเองยังไม่ได้ทำในเรื่องของการส่งออกนะคะแต่เราจะทำในเรื่องของการแปรรูปนะคะรอเครื่อง freeze dry นะคะในการที่จะ เดินเครื่องเพื่อที่จะแปรรูป ถ้าเป็นผลแห้งแล้วนะคะคือเป็นของ freeze dry แล้วมันก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งของเกษตรกรนะคะที่จะยืนหยัดในราคาที่สูงสำหรับวันนี้นะคะเรามาปลูกต้นของคุณเฟื่องทั้งหมดในห้าสิบต้นก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่จะมาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็มาซื้อผลผลิตเพราะโรงแรมไอซาน่าอยู่ใจกลางเมืองนครราชสีมานะคะอยู่ไม่ห่างจากเดอะมอลล์เพราะฉะนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับชาวโคราชที่จะมาแวะ เที่ยวชมชิมช็อปที่นี่ได้นะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะมีสาระดีๆเราก็จะมาคุยกันเรื่อยๆ นะคะจะไม่ห่างหายไปนานอีกนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ